เที่ยว 49 นั้นเป็นเรือในสาย 4 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นเทพบัลลังก์ทองอยู่ร่องน้ำสีแดง เจอเรือพญาเพชรภัทรนาคราชโอ้โหชื่อสุดยอดจริงๆในร่องน้ำสีน้ำเงินเป็นเที่ยวที่ 19 โอ้สายตาผมดีครับมองไกลเห็นแม้กระทั่งสีพายยิ้มให้กัน แน่ๆๆจะส่งจูบกันด้วย
เอาระหว่างเรือช่างระ
ใช่
กับเรือช่างแก้
อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาละครับเป็นเรือถูกคู่คนดูถูกใจครับสู้กันถึงดีกาอย่างแน่นอนละพี่น้องเอ้ยสู้กันแหลกลานบาหรือไทยครับใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวไม่มีคำว่าประนีประนอมยอมความก็แล้วเที่ยวนี้ใส่กันมาชนิดที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเทพบัลลังก์ทองน้องพี่ลงน้ำสีแดงวันนี้เจอใครไม่เจอนะมาเจอกับหนังเพชรพญาพัชรนาคราชพี่น้องจากบ้านช่างหมอวาริชำราชจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มจะเปิดผายหงายมือเริ่มบีกันแล้วเริ่มบีกันแล้วบัลลังก์ทองกับพัชรนาคราชใครจะไปใครจะอยู่เอาแล้วนี่ต้องใส่กันมาแบบจะ เลยทีเดียวละจ้า
โอ้ยจะ แช่ไหนก็ท่านผู้ชมใส่กันมาแบบน้ำแตกกระสาซาเสร็จอีกแล้วครับคู่นี้จับตาดูดีๆไม่มีใครยอมใครแล้วคุยกันไม่ลงตัวแล้วใส่กันมาแบบซาเดอซาเดอหัวตัวเท้าพายต่อพายพายต่อพายใส่กันมาแบบจะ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 แล้วจ้า
ก็ถือว่าเป็นเรือที่ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบแล้วท่านผู้ชมมาดูที่สีพายตอนนี้ถ้าสีพายใครดีก็ใครนั้นละได้เอาแล้วฝีพายใครดีเอาแล้วตอนนี้ไม่มีใครเคาะยังไม่มีใครเคาะเพราะคนบ่นเหลือเกินจะเคาะเลยนักหนาเอาแล้วเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดขยักขยี้กันมาแม่ล่องน้ำแดงแต่แข็งเริ่มสับมาสับมาหลายๆคนลุ้นช่วยกันว่าล่องแดงจะทันหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้วพอไม่เคาะไม่เคาะตะพายอย่างเดียวเริ่มขยักขยี้เริ่มปี้กันมาแล้วจ้า
เอาเลยครับ50 เมตรสุดท้ายเขาจะเป็นผู้ชายหมายเลขหนึ่งในเที่ยวที่19เทพบัลลังก์ทองกับเพชรพลานาคราชพี่น้องอุบลเจอกับสุรินทร์สุรินทร์เจอกับอุบลใครจะไปใครจะอยู่เอาละไว้เอาละวะเอาละไว้เอาละวะและสุดท้ายก็
พรวดเข้าเส้นชัย
ใช่ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 19 กลับสายน้ำระหว่างเรือเทพบัลลังก์ทองร่องน้ำแดงพบกับอภยาเพชรพัชรานาคราชผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยรูปตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือพญาเพชรพัชรานาคราชเป็นฝ่ายชนะอีกเที่ยว